สวัสดีค่ะ พบกับรายการพบหมอพริมนะคะ กับแพทย์หญิงวรังคณา อาสาวงศ์สวัสดิ์ค่ะ ก็วันนี้เรามารู้เทคนิคง่ายๆ สิบ ข้อนะคะ ที่ทำให้การนอนของเราดีขึ้น ถ้าเราทำได้เนี่ยการนอนจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ ก็ข้อแรกนะคะก็คือการเข้านอนแล้วก็ตื่นนอนให้ตรงเวลาทั้งวันทำงานแล้วก็วันหยุดค่ะ ข้อสองนะคะก็คือไม่ควรจะงีบในช่วงกลางวันนะคะ ถ้าเราอยากงีบมากเนี่ยก็คืออาจจะไม่เกิน สามสิบ นาทีค่ะ แล้วก็ยิ่งการนอนหลังจากบ่ายสามเนี่ยก็ไม่ควรทำนะคะค่ะ ข้อสามก็คือให้หลีกเลี่ยงอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเป็นส่วนผสมนะคะ อย่างน้อยก่อนนอน หก ชั่วโมงค่ะ ข้อสี่ก็ให้หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์นะคะ อาหารรสจัดรสเผ็ด แล้วก็อาหารหนักๆนะคะ อย่างน้อยก็คือ สี่ ชั่วโมงก่อนเข้านอนค่ะ ข้อห้าก็คือควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ แต่ว่าระวังว่าไม่ควรจะออกกำลังกายอย่างน้อย สอง ชั่วโมงก่อนการเข้านอน ข้อหกนะคะก็คือเรื่องของเตียงนอนก็ควรจะนอนเป็นเตียงที่นอนแล้วสบายนะคะ แล้วก็พวกสิ่งแวดล้อมต่างๆ พวกแสงไม่ควรจะมีแสงเยอะเกินไป หรือว่าเสียงที่ดังนะคะ ควรจะเป็นห้องที่เงียบสงบค่ะ ข้อเจ็ดนะคะก็คือควรจะมีความรู้สึกผ่อนคลายก่อนการเข้านอนค่ะ ไม่ควรจะดูหนังที่แบบสยองขวัญเลยค่ะก่อนการเข้านอนค่ะ ข้อแปดก็คือก่อนเข้านอนเราไม่ควรจะเล่นโทรศัพท์เยอะเกินไปนะคะ ก็ทำให้เรานอนไม่หลับได้ ข้อเก้านะคะก็คือเวลาถ้าเราเข้านอนแล้วเนี่ยแล้วเรานอนไม่หลับมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ก็เราควรจะลุกขึ้นมาหากิจกรรมเบาๆทำนะคะ เช่นฟังเพลงหรือว่าอ่านหนังสือ แล้วพอเรารู้สึกง่วงแล้วค่อยกลับไปนอนใหม่ค่ะค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะก็คือเราควรจะตื่นมาตอนเช้าเพื่อรับแสงแดดอย่างน้อย สามสิบ นาทีนะคะ เพราะว่าการที่เราได้รับแสงแดดเนี่ยก็จะเป็นการกระตุ้นเมลาโทนิน ก็คือเป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งซึ่งจะควบคุมเรื่องของนาฬิกาชีวิตของเราค่ะ ก็ทั้งหมด สิบ ข้อก็คือสามารถทำได้ง่ายๆนะคะ ก็ควรจะปฏิบัติอย่างน้อย สี่ สัปดาห์ติดต่อกัน ก็จะทำให้การนอนเราดีขึ้นค่ะค่ะ ก็สำหรับใครที่มีคำถามหรือมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ